สวัสดีครับวันที่ 31 มีนาคม 2567 วันนี้ที่จังหวัดนครพนม ชายหาดริมโขงนครพนมครับจะมีรายการแสดงบอลลูนยักษ์ซึ่งเป็นครั้งแรกเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของจังหวัดนครพนม เป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามนะครับอยู่ที่ริมโขงนครพนม ติดตามชมนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง ทับทอง หนองสิมด้วยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการ เตรียมร่มนะครับ เขาไม่ใช่ร่มขั้นตอนการเตรียมบอลลูนนะครับไม่ใช่ร่ม ก็จะใช้ เครื่อง เป่าก๊าซเข้าไปนะครับ ก๊าซที่ใช้เนี่ยจะเป็นก๊าซ LPG นะฮะ LPG Amazing Thailand Tourist Thailand .org ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการอัดแก๊สเข้าบอลลูนนะครับ เป็นแก๊ส LPG ใกล้จะขึ้นแล้วครับใกล้จะขึ้นแล้ว บอลลูนเราใกล้จะขึ้นแล้ว
แม่ล่ะ
ใกล้จะขึ้นแล้วครับ โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ไปดูตัวใหญ่กันตัวใหญ่ ขึ้นแล้วตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับตัวใหญ่ โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย กอริลล่า กอริลล่าก็อดซิลล่าหรือเปล่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้เว้ย โอ้สวยสวยสวย อ๋อเดี๋ยวหันมาเดี๋ยวหันมา อ้าวหันมาแล้วหันมาแล้ว มาแล้วหันมาแล้วไม่มีชื่อไว้น่าจะมีชื่อเลยนะ น่าจะมีชื่อหน่อย เจ้านี้ชื่ออะไร โอ้โห โอ้โห อ้าวโหเว้ย เอาไฟลนก้นตัวนี้ เอาไฟลนก้นมันจะขึ้น ต้องใช้ไฟลนก้น ไฟลนก้นขึ้นเลย เริ่มแล้วครับบอลลูนครับบอลลูนใหญ่เริ่มแล้ว สวยงามครับ สวยงาม ไอ้เจ้าตัวนี้ น่าจะเป็นกอริลล่านะครับน่าจะเป็นกอริลล่าเขาไม่ได้บรรยายว่าชื่ออะไร แต่ผมซื้อสันนิษฐานว่าชื่อมันชื่อกอริลล่า สวยตัวนี้ มาดูตัวที่สามครับ ตัวที่สาม ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ชื่อว่าอะไรตัวนี้ โอ้ขึ้นสามแล้วครับ สวยเลย สวยมากสวยมาก สามลูกเลยครับ เทศกาลบอลลูนที่นครพนมนะครับ ปีนี้จัดเป็นปีแรก สวยงามมาก สามลูก ตัวสีขาวสีส้ม สีลาย สวยจริงๆ ได้เลย เราสังเกตดูว่าเวลาจะปล่อยขึ้นที่สูงเนี่ย เขาจะใช้การบังคับยังไงนะ ต้องมีเชือกดึงด้วยหรือเปล่า control ยังไง นะครับ เพราะว่าจะต้องปล่อยแก๊สตลอดนะฮะ ต้องปล่อยแก๊สตลอด ถ้าแก๊สหมดมัน ก็จะต้องตกนะฮะ ต้องเติมแก๊สตลอด บอลลูนพวกนี้จะเป็นบอลลูนโชว์บนความสวยงามเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่บอลลูนโดยสาร ถ้าบอลลูนโดยสารนั่นก็ตัวใหญ่ก็เลยครับ ใช้ระบบการบินแบบเหมือนเครื่องบินเลย อันนี้เป็นเครื่องบินโชว์ บอลลูนโชว์ ไอ้ตัวนั้นมาแล้วพารามอเตอร์มาแล้วตัวนั้น พารามอเตอร์ก็มาโชว์ใกล้ๆ พารามอเตอร์ ไปโน่นเลย ลูกนี้ลูกเล็กลองลงมาครับ ลูกนี้ เล็กลอง ขึ้นเป็นลูกที่สี่แล้วลูกนี้ครับ เรามาดูขั้นตอนการปล่อยบอลลูนขึ้นในระยะสูงครับ เขาจะใช้ระบบการ control ยังไง เขาก็จะมีเชือก ดึงไว้นะครับ แล้วก็ปล่อย ใช้เชือกดึง แต่ว่าการปล่อยแก๊สเนี่ยก็ต้องมี ระบบ control ใช้รีโมทคอนโทรลเลยนะพูดง่ายๆ control ระยะไกล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับขึ้นมาแล้วห้าบอลลูนทั้งหมดประมาณ 7-8 ลูกครับ ปล่อยขึ้นแล้วบอลลูน ที่จังหวัดนครพนมนะครับ เจ้านี้ กอริลล่า หรือว่าก๊อกซิลล่านะ ตัวเด่นเลยตัวนี้ ความสูงที่เขาจะปล่อยก็ประมาณ สุดเชือก ที่เจ้าของ ผู้คุมบอลลูนนะครับที่ถือไว้นะก็จะประมาณลูกใหญ่นี่ครับ ประมาณลูกใหญ่ในความสูงก็จะ ปล่อยได้ประมาณเท่านี้ ยังมีอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายลูกนี้ ลูกที่8จะมี8ลูกนะครับปกติ นี่กำลังขึ้น ชาลีแชปพินนะครับชาลีแชปพิน เจ้าหมีแพนด้า หมีดำนี่หมีดำมิกกี้เมาส์